ก็สวัสดีทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ข้อยสิพามาออกกำลังกายลดพุงลดหน้าท้องในแบบง่ายๆ มีแค่อุปกรณ์กับผ้าขนหนูสองผืนเนาะ และการเล่นแค่ห้าท่ามื้อนี้ง่ายๆ ก็มาเริ่มท่าแรกเลย ท่านี้ข้อยก็สิเหยียดขาออกไปตรงๆ แล้วก็แยกขาทั้งสองข้างแล้วออกพร้อมๆกันแบบนี้เนาะ ยามที่ข้อยเล่นข้อยสิเกร็งหน้าท้องไว้ เกร็งขาไว้ ก็เล่นสิบห้าเทื่อ อ่า ทั้งหมดก็สามเซตเนาะ บอกเลยว่าห้าท่าในมื้อนี้แต่ว่าได้บริหารหลายส่วนเลย เราได้ลดทั้งขา ลดทั้งหน้าท้อง แล้วก็ได้เฮ็ดให้แกนกลางกระโตเราแข็งแรง แล้วก็ได้เฮ็ดให้แขนเราแข็งแรง ห้าท่าแต่เป็นบอกว่าท่าที่สุดยอดเลยล่ะมื้อนี้นะ ก็มาท่าต่อมาเลยเนาะ ท่านี้ก็ข้อยก็สิเหยียดขาออกไปทั้งสองข้างพร้อมๆกัน และก็ดึงขาเข้ามาเทื่อละข้างแบบนี้เนาะ ข้างซ้ายข้างขวาสลับกัน เกร็งหน้าท้องไว้ เกร็งขาเราไว้ยามเล่น แล้วก็นับซ้ายขวาเป็นเทื่อนึง ทั้งหมดก็สิบห้าเทื่อเนาะ ก็มาเบิ่งท่าที่สามเลยเนาะ ท่านี้ก็เหยียดขาออกไปตรงๆทั้งสองข้าง แล้วก็เตะขึ้นข้างซ้ายข้างขวาสลับกันเนาะ อย่าลืมให้เราเกร็งหน้าท้องเกร็งขาเราไว้พร้อมยามเล่น แล้วก็ยามนับก็ให้เรานับซ้ายขวาเป็นเทื่อนึง ทั้งหมดก็สิบห้าเทื่อ เล่นทั้งหมดก็สามเซตคือกัน กลับมาเบิ่งท่าที่สี่เนาะ ท่านี้ก็เหยียดขาออกไปทั้งสองข้าง แล้วก็ดึงขาเราเข้ามาหาหน้าท้องพร้อมกันแบบนี้ ก็เกร็งหน้าท้องเกร็งขาไว้ยามเล่น เล่นสิบห้าเทื่อทั้งหมดก็สามเซตเนาะ มาเบิ่งท่าสุดท้ายท่าที่ห้าแล้ว ท่านี้ข้อยก็สิงอเข่าแล้วก็แยกขาออกแบบนี้ ยามเล่นข้อยก็สิเกร็งหน้าท้องแล้วก็เกร็งขาไว้เนาะ ก็เล่นสิบห้าเทื่อทั้งหมดก็สามเซตเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ห้าท่าง่ายๆบอกเลยว่าโดนหน้าท้องเต็มๆ เอาไปลองเล่นกันเบิ่ง มีแค่ผ้าขนหนูนี่ก็เฮ็ดให้เรา อ่า ลดพุงลดหน้าท้องได้ซุเจ้า ห้าท่าง่ายๆ แต่ก็ไปเล่นวนซ้ำสามรอบหรือว่าสามเซตก็ได้เนาะ ก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งหลังออกกำลังกายนะ ให้เรายืดคลายกล้ามเนื้อนำหลังจากที่เราเล่นเสร็จนะเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็ข้อยก็เอามาแชร์วิธีการออกกำลังกายอยู่เรือน และก็วิธีการประยุกต์ใช้ จากสิ่งรอบๆตัวในเรือนเราแบบนี้นะ เออ ก็เอาลองไปเล่นเบิ่งกัน และก็อย่าลืมเนาะ คันผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งยังบ่ทันกดติดตามกด Subscribe กันก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแน่เนาะ และไผอยากติดตามช่องทางอื่นก็มีเพจนะ มี Facebook มี ไอ จี คือกัน ลิงก์อยู่ทางใต้ และไผอยากได้ชุดออกกำลังกาย เสื้อผ้า เสื้อคลุม มันหยังแบบนะ ใส่ออกกำลังกาย หรือว่าโปรตีนแบบนี้นะ มีหลายเลยแหละ ลิงก์อยู่ทางใต้นี่คือกันของแบรนด์ My Protein เนาะ กะไปแล้วมื้อนี้เอาไว้พ้อกันคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย